สวัสดีค่ะ ลูกปลาค่ะ วันนี้ลูกปลาก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำศัลยกรรมนะคะ ที่เลิศๆของลูกปลาค่ะ นั่นก็คือการทำศัลยกรรมตัดปากบางที่ Masterpiece Clinic โดยอาจารย์หมอสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็สนใจที่จะทำปากใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่กลัวเลยนั่นก็คือกลัวเจ็บค่ะ เพราะว่าปากเป็นบริเวณที่บอบบาง ลูกปลาก็กลัวเหมือนกันค่ะ ดังนั้นลูกปลาก็เลยเข้ามาปรึกษาอาจารย์หมอสมบูรณ์นะคะ ซึ่งอาจารย์หมอก็แนะนำลูกปลาได้อย่างดีมากเลยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์หมอบอกว่าการทำศัลยกรรมปากไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกัน แล้วก็บางจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นปากของลูกปลาค่ะ อาจารย์หมอก็แนะนำว่าให้ตัดปากบนนิดนึง แล้วก็ตัดปากล่างอีกนิดนึง เพื่อให้ดูเอิบอิ่ม และที่สำคัญมันจะเข้ากับหน้าของลูกปลามากกว่าด้วยค่ะ ดังนั้นลูกปลาก็เลยตัดสินใจทำเลยค่ะ ตัดก็ตัดนะคะ กับในส่วนของปากบนแล้วก็ปากล่าง แต่ว่าผลออกมานะคะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ปากของลูกปลาไม่เจ็บเลย ไม่บวม ไม่ช้ำนะคะ และที่สำคัญไม่ระบมด้วย หลังจากลูกปลาทำเสร็จนะคะ ลูกปลาก็ยังไปเที่ยวต่อได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และนี่ก็คือรูปที่ลูกปลามา follow up นะคะ ได้ สาม วันค่ะสำหรับในช่วง สาม วันนะคะ ก็ดูโอเคมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญไม่บวมด้วยค่ะ และรูปถัดมานะคะ ก็เป็นการ follow up สิบ วันนั่นเองค่ะ มาถึงวันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว สาม เดือนค่ะ คิดไม่ผิดเลยจริงๆนะคะ ที่ทำศัลยกรรมปากค่ะ เพราะว่า feedback นะคะของลูกปลาไม่ว่าจากเพื่อนๆหรือว่าพี่ร่วมงานนะคะเขาก็บอกว่าปากของลูกปลาดูบางนะคะ แล้วก็ดูน่ารักและที่สำคัญได้ทรงสวยอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจตัดปากบาง หรือว่าทำปากกระจับนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ Masterpiece Clinic อย่าไปกลัวนะคะ อยากสวยรีบมาเลยค่ะ